I never made it.
สวัสดีครับเรามาดู เศษไม้นะครับที่เรากองไว้แล้วก็เกิดการย่อยสลายแล้วเราสามารถกลายเป็นดินที่มาปลูกต้นไม้ได้นะ สำหรับ พื้นที่เล็กๆในกรุงเทพหรือ ใครที่กำลังคิดอยากจะหาซื้อดินมาเพื่อเพาะปลูกต้นไม้นะครับ ก็วิธีนี้ก็เป็นวิธีลดต้นทุน นิดนึงนะฮะแต่ก็ ใช้เวลาหน่อยนะฮะ มาดูกันครับ นี่คือเศษกองเศษไม้ที่เราทับถมไว้นะครับ เกิดการย่อยสลายแล้ว แล้วก็มา นำมาร่อนนะฮะ เนื้อดินนุ่มมากเลยนะครับ เศษที่เหลือแล้วก็มาย่อยต่อได้มาหมักต่อได้นะฮะ นี่เราก็จะได้ส่วนนี้นะฮะ นิ่มมาก มาย่อยต้นไม้มาปลูกต้นไม้นะครับ ใส่รองกระถางนุ่มมาก หรือจะเพาะผักปลูกผักไว้กินเองที่บ้านก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อนะครับ แต่ก็ใช้เวลานิดนึง แต่ก็ไม่ต้องเสียตังค์มากนะครับ ดูนะครับ นี่ ฟูใช่ครับ โอเคนะครับ สำหรับ ท่านที่สนใจนำไปใช้ได้ก็ได้นะฮะ ไม่ห่วงนะครับ กองมาเลย จากการตัดแต่งต้นไม้นะครับ
I'm breathing when I can, and I only hope you're watching this. I hope you know that I exist. Mission control, do you read me? Send me my coordinates lately.